If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอตีสล็อตกันอีกเช่นเคยรอบดึกนี้นะ ก็อยู่กับ 12 iwinr นะวันนี้ก็มาดูกันเลยนะครับผมนี่กลุ่ม Grand Jackpot นะครับใครที่อยากดูช่วงเวลานะครับผมเกมไหนน่าลงน่าเล่น ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลย นะ วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะผม มันมีเกมใหม่มาว่ะเพื่อนมันมาแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่วันนี้ ก็ขอลองเลยละกันนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงก่อนเลย ก็เหมือนเดิมคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชม คันหู <coughs> เช็คเสียงแป๊บ มา แล้วเรามาดูดีกว่านะครับผมว่าเกมนี้มัน มีอะไรกันบ้างนะครับรายการคำนวณ เช็ค อันนี้เป็นอัตราการจ่ายของมันนะครับท่านผู้ชม scatter นี้ออกมานี่คือแพงสุดอ๋อไม่ใช่ อ๋อคาเค้นแพงสุดแล้วก็อัตราการคำนวณซ้ายไปขวาเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่ามันจะแปลกๆตานิดนึงมันมีตัวใหญ่ๆโบ้งๆมาด้วยนะครับท่านผู้ชมเอ๋ย <laughs> เอาใครงงๆก็มาดูเองแล้วกันนะครับแต่พอดีว่าเฮียไม่สายดูเฮียสายหมุนอย่างเดียวเลยละกัน10 ดอกไปก่อนเลยเพื่อนเอ๋ย <coughs> เรามาดูกันดีกว่านะครับใครพลาดมันเล่าเรื่อง อ่านไปก็งงเปล่าๆโชะ อ๋อสะสมคูณด้วยเว้ย อ๋อ สวยนะครับผมคือแบบ ถ้าติดคำนวณแล้วมันมีคูณอยู่ในนั้นในนั้นในนี้ในนั้นหรือยังไงวะเดี๋ยวกูดูแป๊บนึงนะครับยังงงงวยๆอยู่ตอนนี้ โชะเข้าไปดึงดอกให้มันแตกดีจังวะคูณ15จากไหน หรือว่ามาจากไอตัวอักษรที่มันขึ้นคูณด้านบนใช่ไหม ใช่มิ ต้องใช่แน่ๆเลยท่านผู้ชมอ้าวเมดูซ่า4หน่วยนั่นไงแม่คูณนะครับผม ถ้าติดคำนวณก็จะไปเพิ่มด้านบนนั่นเองเนี่ยเป็น8อ๋อเข้าใจแล้วไม่ยากไม่ยาก กระจงกระจอกมากเลยแต่ไม่มีฟิวเจอร์ซื้อฟรีสปินนะเกมนี้ เสียดายเหลือเกิน ไปดิเพื่อน โห อุ๊ย มีคูณ3มาสะสมไปก่อนตอนนี้ยังไงครับผมโอ้โหถ้วยทอง ทองซะไม่มี ไม่ใช่ถ้วยทองเดี๋ยวสัตว์ถ้วยเงิน เพอร์ซิอุส ตำนานแห่งเทพเจ้านะจะแจกอีกหรือเปล่าวันนี้ แตกทีละบาท2 บาทเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเอาเรื่องจัดนะครับผม44 บาทไปแล้วอุ้ย คูณโอ้โหแจกโคตรมันโคตรหมีโพะเข้าไปหนึ่งที ไอ้ยา ดอกเมื่อกี้คือคนรู้รักกันเลยทีเดียวเชียว322นะครับผม เอาเรื่องจัดคาเครนกูตัวแพงสุดนะครับผมคาเครนนี้ถ้าตกลงมาทีนี่ หัวแบบแบะกันเลยทีเดียวเจียว โอ้โหลูกคิวมาสวยงามเพื่อน เอ๊ะยังไงใครเอ๊ะยังไงใครมาต่อหมวกได้ไหมหมวกก็ค่อนข้างจะแพงนะเมื่อกี้ที่ไปดูมานะครับผม หรือถ้าใครอยากเข้าไปดูนะครับมึงคลิกที่รูปเลยก็ได้นะมันจะขึ้นราคาบอกมา โอ้โห10 ปูนได้ไป370ดอกแรกสวยงามไม่ได้พูด มาดูกันมาโชว์กันต่อดีกว่าอุ๊ยได้คูณ10มาครับผมถ้าติดคำนวณอีกมันจะคูณ10ไปให้นั่นเองนะครับเกมนี้ก็ดูง่ายๆเลยใครที่งงงวยอยู่นะครับผมให้ภาพมาเล่าเรื่องและเรื่องราว เฮ้ย อะไรเล่าเพื่อน อะไรเล่านะติดดีจัดเลยยังไงเราเพื่อนช่วงเวลานี้นะครับผม โอ้โหเกมใหม่มาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะครับนี่แหละครับ ช่วงแรกๆต้องรีบเล่นเดี๋ยวหมดโปร โพะขึ้นไปเพื่อน โชว์อีกหนึ่งที โอ้โหไม่โชว์แล้วกูว่าดังโป๊ะมากกว่านะครับหัวกูแตกและปลายลูกคิวนะครับผมติด Y นี่คือ เพอร์ซิอุสนั่นเอง จะเป็น Y เชื่อมไปนั้นโอ้โหเชื่อมไหทองคำไปครับผมคูณ8จังหวะนี้ฮัลโหลเบบีนะครับติด Q Q B คูณ4ผสมผสานกันด้วย อย่างชอบเลยเกมนี้กูว่ายาวกูว่ายาว อันนี้คือแค่มาลองเล่นนะครับผมเราจะมาดูกันว่ามันจะแบบโอเคหรือเปล่าก่อนที่เราจะเข้ามาอัดกันอีกรอบนึง อันนี้คือเรา test ก่อนนะโอ้โหวายสวยโอ้โหแม่งเอ๋ยวายมาแบบ สุดจัด คือแบบมา2แถวแล้วก็แบบแถวละ3ช่องนะครับท่านผู้ชมดอกเมื่อกี้601ขาเค้นอ้าปากเวอร์กันไปทีเดียวเชียวนะครับผม สุดยอดกระเทียมเจียวกับเจียวทอดจริงๆนะผู้ชมเมื่อกี้ มันสุดจริงสุดจัดประหลัดไม่บอกกันเลยทีเดียวโอ้โหคูณ4มาอีกแล้วตอนนี้สะสมคูณ24 24ติด AA ไปโอ้โหอะไรวะเนี่ยเพื่อน แต่โคตรมันโคตรหมีกันเลยทีเดียวเชียว ด้านล่างนะครับผมจะเป็นน้องคาเคนของเราอ้าปากเหวอกันอยู่นะครับผมกำลังงงแตกเยอะชิบหายเลย โจะเข้าไป1ที640นะครับพระเจ้าช่วยกูด้วยอย่างไม่สุก เอาดิเพื่อน bet 3 bet 3นี่คือลอง bet 3กันยาวๆนะครับแตกมา 1,000 แล้วมึงคิดดูแล้วกันโอ้โห เฮ้ย ใจเย็นเพื่อนกูยังไม่เพิ่ม bet โอ้โหขึ้นเฉย3รอบแล้วไหมเนี่ย รอบดึกนี้มีอะไรดีก็นี่เลยฟรีสปินกันรัวๆแล้วท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย รถกระหน่ำ summer sale หรือยังไงฮัลโหล ไปเพื่อนโจ๊ะเข้าไปหนึ่งทีให้ทองคำคูณ17ปังโอ้โหกาเดเตอร์มาโอ้ my god ไม่ติดเฉยเอ็ดเพชร มาซะสวยเลยแต่มาแบบมาไกลถึงเชียงใหม่กันเลยครับผม เขาติดคำนวณอยู่ที่กรุงเทพมันไปติดที่เชียงใหม่กันเลยเมื่อกี้ไกลเกิน โชว์กันต่อโชว์กันต่อโอ้ไม่มี ตัวแพงมีไหม หูโล่ดาบโล่น่าจะแพงอยู่นะรู้สึก โลคิวราคาถูกแต่มาบ่อยก็เอา ตอนจังหวะนี้คูณ25ไปแล้วท่านผู้ชมแต่ไม่ค่อยจะแตกเลยว่ารอบนี้ เนี่ยได้ฟรีบ่อยมันจะค่อนข้างเกลือนะเอาจริงๆ ตามสูตรอีหลอบเดิมเลย โอ้โหมาว่ะ มาของเพอร์ซิวชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้นะ น้องห้อยบินของพี่โชว์เข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยลอยเรียบ เฮียเอ่ยเกลือมาท่านผู้ชมถึงเวลาอัดยอดหน้าแล้วมาดิครับผม bet 30จังหวะนี้ติดลูกคิวอ่ะโอ้โหคูณ3ดอกเมื่อกี้2,000มาว่ะ กด bet เพิ่มทีเดียวนะครับผม 2,000 มาเฉย ไล่ปูปลาตะเภาแก้วส้มโอแตงโมชัยโยโหหิ้วกันเลย ไล่ไปไล่ไปลูกไล่ไป2,500ให้มันรู้สมั่งว่าใครเป็นใครนะเกมนี้ พี่ครองเลยละกันมาดูว่าสดกว่านี้มีอีกหรือเปล่าขอลองสักนิดละกันนะผู้ชม อันนี้คือแค่ลองเครื่องนะนี่ค่ะกูแค่ลองเครื่องนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเล่นจริงอีกช่องหนึ่งนะครับรอติดตามกันด้วยนะท่านผู้ชมกดทราบกดไลค์กันเลย ฮัลโหลทั้ง3ช่องเลยนะ3ช่องทางไปกดติดตามกันด้วย ไอ้กรีดไปดิเมดูซ่ากูโผล่มา3เสียนเด็ดเฮ้ยโหดจัดประหลัดบอก มาดูว่าโอ้โหชักดาบไป1ดอกโอ้โห28จังหวะนี้คูณ9สะสมมาก้อน มาโชะอีกไหมลูกโชะไป1ทีเอผสมกับคิวมีคูณ3 1ดอกจังหวะนี้ติดโล่นะครับดาบโล่นะครับผม แรงอกเหลือเกิน คือมันต้อง2คอมโบอะครับมันถึงจะแตกคูณแจกคูณแตกคูณแล้ว <laughs> เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเพื่อน เอา คงจะเกลือแล้วแหละมั้งเนี่ยฟรีบ่อยเกินบางที โชะ โชะอีกลูกลูกเอโอ้โหติดไหติดไหแล้วยังไงเพื่อนเอ๋ยโอ้โห เลขเคมาบดบังความจางลงจางไร ยังไงว่าหมดแล้วแหละดูทรงแล้ว เดี๋ยวจะมาอัดกันอีกรอบนึงนะครับมันจะมีโบนัสช่วงแบบดึกๆอยู่อีกช่วงหนึ่งนะครับเกมนี้ เดี๋ยวเจอกัน โอเค 5,000 ได้ไหมเพื่อน 5,000 ได้ไหมเพื่อนอ่ะเม็ดเค โอเคท่านผู้ชมเอ๋ยดอกนี้ได้ไป1,086หรือเป็น30นี่ถือว่าขาดทุนกันเลยนะ ก็เกมใหม่ถือว่าไหลใช้ได้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะไข่แดงกันต่อนะครับผมกับอีกช่องหนึ่ง เก็บทุนไว้ไปเล่นไงอ่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเลยนะครับเกมนี้กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะผมใครอยากเข้ารู้ทุยเข้ากลุ่มนะครับดูช่วงเวลานะฮะ ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะครับเลื่อนลงไปดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเลยนะใครที่อยากดูคลิปนี้ต่อนะครับ เกมนี้ต่อพูดผิดดิใครอยากดูเกมนี้ต่อก็ไปอีกช่องนึงเลยนะครับไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆจุ๊บๆ